พี่ตีไม่ได้ตามมานะ
เออ
อยู่อยู่อะแต่ก็นั่นแหละมันก็ห้าตัวเนาะ
เอ้ยแล้วตัวตัวฮิวอื่นไปไหนวะ
อยู่ขวามึงอะ <laughs>
โอ้ยเฮีย
อ่า
ไม่เอาเอ็กโค
ยิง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  ได้บีดแล้ว เอ้ากระบาลแยก เออสวย ได้ปะฮิโกะ
ได้
อืมกูไม่ได้กูไม่ได้ข้างหลังไม่ได้ข้างหลังไม่ได้ หลังเจ็บจัด
อย่าเพิ่งไปมึงอะเจ็บมึงอย่าเพิ่งไป
เจ็บกูพี่ อ่าเพื่อแตก
ดีว่าดีว่าดีว่า เล่นตรงนี้ข้างล่างเนี่ยไอฮิวตรงข้างล่างก่อน
ท่านโผล่มากูบีด แบบโผล่ล้มมึงอะ
รอรอรอเยอะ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 ถอยถอยขึ้นไปเล่นซ้ายเลยมันลงมาแล้ว เออ
อืมอืมอืม หนักหนักหนัก
อ๋อ
สวยหนึ่ง ถอยตัว แล้วตายไหม
ได้ไหม
เจิ้นเจิ้นเจิ้น ไม่ได้ไม่ได้ ได้พอยต์อะแต่ไม่ได้ไม่ได้ฆ่าใครเลย
เออถอย
ฝั่งนี้เดียวฝั่งนี้
อืมรอรอรอ อุ้ยเฮียเจ็บ
โอ้ไหนหนึ่ง อู้ บอกว่า
อืม
พิเศษนี้
รอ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 
เยอะเยอะ หลังเข้าโอ้โหเยอะจัดเจวิ่งเลย
เออตายได้ไม่เป็นไร
สองมั้งเมื่อกี้
เก็บอันติ ไปหน้า
นาโนมังกี้ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรตัวเดียว
โอ้ยได้ปะ น่ะ อยู่บ้านเลย ครับ ตามอยู่
รอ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  เล่นข้างบน
เวลาขวา
กองไว้ก่อน
ฟรี เวลาฟรีจัด
ไอ้คิริโกะหนึ่งอ่ะ
แอนหนึ่ง จะได้ ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนไม่ทัน แทงหนึ่งข้างหลัง
เอ
ลงมาแล้ว
อยู่กับกู
ข้างหนึ่งกูแคปอยู่
อืม
กำลังไป ได้ปะได้ได้ หนึ่งเนิร์บีเปี้ยงวะไม่มี
ไม่รู้
ยังยัง
เดี๋ยวให้ลูกพี่เจ
มีแน่นอนเนิร์ฟลิส
ทามมิ่งครอบรอชม เนิร์บีตรงนี้แหละ เนิร์บีหน่อยอ้าวไม่เนิร์ไม่เนิร์ทิ้งเลยทิ้งเลย
มี กูไล่คิริโกะอยู่
ขี้โก ได้ปะได้ปะสวย
อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม ไปหนึ่งก็ได้
ว่าเจ็บ
ริปเปอร์แล้วก็ตัวอะไรวะอีกตัว
อืม
แม็กคีริปเปอร์แม็กคี ขวาอ้าวเฮียตกใจ
เออเออ ดีว่าได้เนี่ย
ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แค่หมายถึงว่ามันมีครอบได้ เนี่ยดีว่าได้จริงๆเนี่ย
ขี่คลิกขวาไม่หยุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออรอ
อยู่มันเรียกอยู่ ริปเปอร์ออกไปแล้ว
แคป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 คอยให้หน่อยดิ
มีคนแคปอยู่ มันโถมมันโถมเพื่อนมันโถมเพื่อน สวย
ริปเปอร์ตายได้ โอ้มีไอเชี่ยนั่นน่ะ
กูจะมีบีดแล้ว
เมอร์ซี่
เดี๋ยวจัดการให้ล็อกเก็ตอะ
เมอร์ซี่
โอ้ยอื้อหือเกือบบีดไอ้เหี้ย
เจมันชุบอ่ะ
ยังไม่กดยังไม่กด
ต้องฆ่าไอ้นี่ให้กูอะเมอร์ซี่อะ
เออพี่ช่วย
เดี๋ยวกูกำลังรีบไปอะแคสซิดี้ ชิบหายแล้ว ไหนวะเนี่ย เฮ้ยทับกูอีก เอ๊ะ
โดนบอมมาเพื่อน
อีหาย
วิ่ง
หายแล้ว
วิ่ง
กูได้ติดอ่ะ
อุ้ย
โอ้ชิ
สองละสอง
สวย
มันกดมันกดมันกดกดจัดกดจัด อีกตัวแล้วปะ
อยู่เนี่ยหาย มันชุบแล้ว
กูโดนดูดข้างหลังไม่ตายแต่ไม่เป็นไร
ริปเปอร์หนึ่ง
ตายหน่อยน้องเออ
มีคนยิงอยู่ข้างบนปะวะ
ใช่ใช่แม็กกี้กูยึดอยู่นะ
เออ
อยู่
มาค้ำโชก
ดีมาแล้ว
อืม เอาเกินวัยรุ่น
มันจะยากมันไม่เจอไม่เจอใช่ไหมมันไม่เจอแล้วไม่เจอ
เดิน ไปแยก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  ช่วยเพื่อนด้วย
ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวพี่
กำลังไปกำลังไป
ตกตกดีว่าตก
อื้อหือเจไม่โดนบิดเหรอ
เออโดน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 
ดีว่าตายแล้ว
เอาไอ้เฮียเนี่ยมาขี่อ่ะ
คิดว่าข้างหลังมึงดิ เจอวะ
โดน
ตัวหนึ่งตัวครับ
ถอยก่อนกูเข้าไซด์ก่อน เดี๋ยวเข้ามา
ตาย
เมอร์ซี่
รูปดีว่า
เออ
ไม่เหมือนตีแล้ว
ที่ว่าอยู่ข้างล่างขึ้นหุ่นแล้วขึ้นหุ่นแล้ว
ไฮนูนไฮโอ้ยเฮียเกือบตายหูจะดูดหูจะดับ
ไอ้นู่น
หูจะดับหูจะดูด ขึ้นนี้กันนะ
อืม
โอ้โห
สวย
ปุ้มสวยครับ ลุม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  ลุมลุมลุมสวยจัดสวยจัด Play of the game incoming butter
Die motherfucker
เมอร์ซี่ตายยัง
โอ้สวยตายไปว่าเลย
ไปแล้วหมดแล้ว
ทำหน้าทำหน้าตรงนี้มึงดักตรงนู้นมาคนหนึ่งอ่ะ
มึงมึงมึงไหนมึงกูมึงมึงไม่เป็นไรไอ้
ไอจอยก็ได้ไอจอยก็ได้
กูอยู่กับมึงเนี่ย
นี่มันดักอยู่ดักอยู่ ไอ้แคสซิดี้ ไลฮาร์ดเนี่ย
เออรอมันออกมา
มีคนแตะมีคนแตะพอยต์
รอมันออกมาริปเปอร์
กูต้องหนีอ่ะอือหือหนีไม่ทัน
เออ
รีเปอร์แตะพอยต์ มีคนล้วงก็ขออนุญาตนะครับต้องตีนพระประเคนอย่างดี
ลงเลยแล้วกัน
เฮ้ยเจ๊ โอ เค วาย เอส
อืมจบแล้ว
นะฮะตาย
เรียกกูจะตายว่ะ
ต่อได้ปะ
อือหือระวังดิฝั่งตรงข้ามมี สองตัวพ็อกเก็ตสวย
ช่วยด้วย
ซูเปอร์ตัวเดียว ไม่ไว้ใคร กำลังไปช่วย
ได้ปะ
ไม่ได้ข้างในพอยมีอะไรฮะ ต้องยึด
ไปไปไปลุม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 
นี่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 
ยึดอยู่ อืมไม่แตะทันอีก
ลงมามึงลงมา มึงลงมาให้หมด
นะฮะกำลังมาแชตเตอร์
มึงลงมา
แชตเตอร์ห้าตัว ได้ next game แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เจมีโมโหนะพูดแค่นี้
เฮ้ย
จริง โอ้โหโมกริว โม
เจโกรธเกรี้ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮียจอไม่ได้ไอ้สัส
โมโหโมกริว
เฮ้ยทำไมต้องเฮี้ยด้วย ควยดี
แบบเกินคาดหวังอะ มึงดูคนกดคิวแล้วรอมันได้ แต่มึงไม่ได้ทั้งที่มึงฆ่าไปสี่ตัว
บงบงบง
เอ็มแบบเอ็มแบบ